พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในชุมชนนะครับตรงนั้นเรียกว่าชุมชนใกล้กับวัดในสองวิหารที่ปากน้ำสมุทรปราการ แค่การทวงหนี้มีวินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งไปทวงหนี้เพื่อนที่รู้จักกันเถียงกันไม่ลงตัวเท่านั้นแหละฮะล็อกคอเพื่อนที่รู้จักกันนะเอามีดจ้วงแทงเลยชาวบ้านจะไปช่วยห้ามถูกแทงเจ็บไปด้วย นี่ครับตอนวินาทีที่กู้ภัยต้องมาช่วยปฐมพยาบาลให้แต่เราลงพื้นที่ไปแล้วได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาลองดูภาพนะครับวินาทีที่เถียงกันเสร็จปั๊บแล้วก็ไล่แทงกันเลย คุณผู้ชมครับหลังจากแทงกันเสร็จมือมีดขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเพราะตัวเองเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่แถวนั้นพอดีเจ็บ2คนคนแรกชื่อนครวงการีมอีกคนหนึ่งผู้ชงทัศสิริผล เราได้คุยกับผู้ชงด้วยบอกเลยนะฮะเรื่องของเรื่องมือมีดเนี่ยชื่อนายหนุ่ยหรือธนพัฒน์ ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดแล้วลงมาทวงเรื่องเงินที่ติดค้างกันไว้แต่มันนานมาแล้วผมก็ไม่คิดว่ามันจะเอามีดมาแล้วจับผมล็อกคอแล้วแทงเลย
เรื่องปัญหาเรื่องเงินอะไรเงี้ย
ครับ
นิดหน่อยแล้วก็ ไปมาปุ๊บ คุยกันเรียบร้อยแล้วคุยกับน้าเนื้อแล้วแต่ตัวเขาไม่ยอม
ตัวเขาไม่ยอม
ตัวเขาไม่ยอมจะเอาเรื่องผมก็จะต่อยผมไม่ต่อยผมรู้ว่าจะต่อยแต่เขามีดแทงผมก่อน
คือเรามาทวงเงินหลานเขา
เขามาคุยปัญหาเรื่องเก่าอ่ะ
อ๋อเขาคุยเรื่องเก่าแล้วตอนนั้นทำอะไรกันอยู่นั่งกินเหล้าอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ไม่นั่งผมยืนเฉยๆครับมันปีเข้ามาจอดรถปีเข้ามาเลย
เขามาทวงเงินเราหรือเรามาทวงเงินเขา
คือเงินนี่ปัญหาเก่าครับ
อ๋อปัญหาเก่าแต่เขามาพูดกันเรื่องเงิน
ปัญหาเก่าแต่คีเราเคลียร์เรียบร้อยรู้เรื่องแล้วแต่อันนี้เขามาไงไม่รู้เขาไม่ยอมหลานเขาตัวหลานนี่คนเนี้ยวินเนี่ยไม่ยอม
อ๋อ อ๋อ
หลังจากหลบหนีไปนะครับตำรวจไทยเก่งฮะไปจับกุมตัวในหนุ่ยธนพัฒน์ได้อ้างบอกว่าก็ทะเลาะกันเรื่องหนี้สินนี่แหละ
ไปคุยเรื่องหนี้แหละ
คุยธรรมดาก่อน
คุยเรื่อง ไปคุยกันเฉยๆว่า จริงๆเขาเอาเงิน เอาเงินป๋าจิตไป
อืม
แต่ทีเนี้ยป๋าจิต ให้ลุงตั้มมา
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รับเช็ดตูดไง
อืมอืม
ผมเลยแบบเดือดตรงเนี้ยแล้วที่ผมช่วย ที่เขาขอให้ผมช่วย ผมก็ช่วยตลอดนะหลังๆไม่ได้จ่ายค่าเสื้อค่าอะไรเงี้ย จ่ายมั่งจ่ายขาดมั่งจ่ายเกิน
อ๋อไม่เป็นไรเอาแค่นั้นแหละ
จ่ายขาด ทำเอง
เขาไม่ได้บาดเจ็บสาหัสนะเขาโดนแทงไหล่คนหนึ่งแทงตรงต้นคอไม่สาหัส
อืม
บาดเจ็บ
ได้
ไม่สาหัสไม่เป็นไร
ผมจำไม่ได้ว่าผมแทง
ไม่สาหัสไม่มีอะไร
นี่มอง
อ่า
ตกลงเราแทงเขาจริงไหม
แทงผมแทง
แทงเพราะว่า
มันท้าทายแต่เรื่องของ
เรื่อง
บันดาลโทสะ
เรื่อง
อ๋อ
ครับประมาณนั้น
โหนะแต่เขาก็ทำร้ายเราด้วยถูกไหม
อ่า
ใช่พอเรามีดเราไม่อยู่
นี่ครับก็อ้างบอกว่า มีหนี้สินติดค้างกันอยู่แล้วมันก็ท้าทายพอเจอกันปั๊บอ้าวเขามาทำร้ายตัวเองก็ต้องใช้มีดป้องกันตัวโดยการล็อกคอแล้วเอามีดจ้วงแทงเข้าไปแต่รับสารภาพนะครับเดี๋ยวไปว่ากันในชั้นศาลต่อนะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ส่วนชายหนุ่มคนนี้ก็ถูกมีดแทงเช่นเดียวกันนะคะแล้วนิ้วโป้งเกือบขาดเขาเลยไปร้องกับเพจสายไหมต้องรอดเพราะว่าตอนที่เขาขับรถมอเตอร์ไซค์ไปอาชีพเขาเป็นไรเดอร์เนาะคือเขาก็ต้องใช้มือในการบังคับรถมอเตอร์ไซค์ทีนี้ถ้านิ้วมันขาดไปเนี่ยบางทีการทำงานมันมีปัญหาเขาบอกแบบนี้นะคะว่าวันนั้นเนี่ยเขาขับขี่รถไปแล้วไปเจอรถแท็กซี่คันนึงขับปาดหน้าเขาเลยบีบแตรคืนหลังจากนั้นจอดรถลงมามีปากเสียงกันแล้วเจอทางฝั่งแท็กซี่เอามีดไล่แทงแล้วใบมีดมันเฉือนไปที่นิ้วโป้งเกือบขาดหลังจากนั้นเขาเลยขึ้นรถขับหลบหนี ขับแบบมือเดียวอะค่ะเพราะว่าอีกมือนึงมันกำแฮนด์รถไม่ได้
โอ้โห ดูมือดิ
ทีนี้หนีไปแล้วจะไม่ไหวจะเป็นลมเลือดมันไหลเยอะมากไปเจอด่านตำรวจพอดี
โอ้
คุณศิรวิทย์ที่เราคุยด้วยตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะเขาก็เลยขอความช่วยเหลือกับตำรวจที่ตั้งด่านอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์แต่สุดท้ายมีตำรวจที่ด่านบอกกับเขาว่าเอ้าแล้วจำเลขทะเบียนรถแท็กซี่ได้ไหมขี่ตามไปสิจะได้เอาหลักฐานไปแจ้งความแต่คนเจ็บบอกว่าผมไปไม่ไหวไงผมจะเป็นลมอยู่แล้วขี่มอเตอร์ไซค์มามือเดียวก็ต้องมาขอความช่วยเหลือกับตำรวจที่ด่านสุดท้ายมีตำรวจนายหนึ่งแกจำชื่อได้แม่นเลยชื่อดาบกล้วยมาให้ความช่วยเหลือค่ะทำแผลให้แล้วก็เรียกรถพยาบาลแต่เขาบอกว่าเขาทำแผลแล้วก็จริงส่งโรงพยาบาลแล้วก็จริงแต่อยากจะขอความช่วยเหลือผ่านทางสายไหมต้องรอดให้ตามให้หน่อยว่าแท็กซี่ที่เฉือนนิ้วเขาเนี่ยเป็นใครอยากให้เอาตัวมาดำเนินคดีเพราะว่าเขารอการผ่าตัดเส้นเอ็นที่นิ้วอยู่นะคะและผ่าตัดแล้วก็ยังไม่รับประกันด้วยว่านิ้วมือมันจะต่อได้เหมือนเดิมไหมฟังจากผู้เสียหายค่ะ
ครับ อ๋อ
รอยที่ว่าโดนนะครับมัน ตั้งแต่ตรงนี้ครับ วนมาถึงเกือบรอบ เกือบขาดนะครับนิ้วเกือบขาดแล้วก็เอ็นขาดเลยครับ เดี๋ยวนี้ผม ถ่ายคลิปไว้ อัปเดตให้พี่ๆที่สายไหมต้องรอดให้ พี่ๆเขา ดำเนินการให้ครับเมื่อกี้พี่ๆเขาบอกมาผมแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับผม
คนเจ็บยังรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วมือที่บาดเจ็บนิ้วขาดอุ้ยมือขวาด้วยส่วนใหญ่ก็เป็นข้างที่ถนัด
โอ
อาชีพ้เขาเป็นไรเดอร์นะขับรถมอเตอร์ไซค์
ครับ
เขาต้องใช้มือในการบังคับแฮนด์รถอยู่แล้วล่ะ
โอ้แล้วมือ
แล้วมันจะกำได้ไหมอะพี่โจ้เคยขี่มอเตอร์ไซค์มันจะได้4
ใช่
นิ้วงี้ไหมมันยากอยู่นะ
มันก็พอขี่ได้แต่ว่าคือ
มันก็อันตรายอยู่นะ
อันตรายแล้วไม่ถนัดเลย
ใช่เขาก็เลยอยากจะฝากให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดตามแท็กซี่คันนั้นมาดำเนินคดีค่ะ
ครับ โอ้โห
ครับ